สร้างรายได้ไปแล้วกว่า 400,000 เหรียญครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 15 ล้านบาท อยากมีรายได้เสริมหลักแสนหลักล้าน แต่ไม่อยากเอาหน้าออกกล้อง คุณฟังผมแค่ไม่กี่นาที แต่คุณจะประหยัดเวลาไปตลอดชีวิต คุณจะมีเวลาให้กับคนที่คุณรัก คุณจะมีเวลาไปเที่ยว จะมีเวลาไปพักผ่อน คุณจะไม่ต้องถูกกดดันจากเพื่อนร่วมงาน เพราะนี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม จำไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณเลือกเอง ผมทำธุรกิจอยู่บ้านมาตลอดชีวิตครับ และ 4 องค์ประกอบที่ผมเลือกในการทำธุรกิจผมจะมี ข้อ 1 ต้องเป็นออนไลน์ ข้อ 2 ลงทุนน้อย ข้อ 3 ต้องทำง่าย ข้อ 4 ต้องสร้างรายได้แบบ Passive Income และหนึ่งในธุรกิจที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้ เป็นวิธีที่เราใช้แค่ภาพ หรือใช้แค่มือถือนี่แหละครับในการสร้างภาพ คุณก็สามารถทำให้มีรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้แล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในยอดเงินที่ผมได้จากการขายบนเว็บไซต์ Etsy คุณจะเห็นว่าบางยอดก็มีมากนะ อย่างเช่นยอดนี้ 27 เหรียญ บางยอดก็ 3 เหรียญ 5 เหรียญ แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะเห็นว่าเราได้กำไรประมาณยอดละ 100 บาทขึ้นไปเลย หรือจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ Redbubble ก็ได้รับรายได้เป็นหลายสกุลเงินเหมือนกัน คุณจะเห็นว่าเงินที่ได้รับมามีแต่เงินต่างประเทศเลยครับ ถ้าเราสามารถลงงานแล้วรับรายได้จากหลายๆแพลตฟอร์ม เราก็สามารถมีเงินเป็นแสนเป็นล้านได้ โดยที่เราทำแค่ครั้งเดียว นี่คือยอดรายได้บางส่วนที่ผมสร้างรายได้จากเว็บไซต์ต่างประเทศในการขายภาพ จริงๆผมมีมากกว่านี้เป็น 10 แพลตฟอร์มเลย เงินเหล่านี้มันเข้ามาเรื่อยๆครับ ทุกๆแพลตฟอร์ม เข้ามาแม้กระทั่งผมนอนหลับอยู่ มันก็ได้รับรายได้เข้ามาครับ จากการทำงานออกแบบ จากการขายภาพ ทำเพียงครั้งเดียว ภาพตัวนั้นขายได้ตลอดทั้งปี คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วภาพแบบไหนมันสร้างรายได้ได้ ภาพธรรมดาธรรมดา มันขายได้ด้วยเหรอ แล้วภาพที่มาจากการสร้างด้วย AI มันขายได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ยกตัวอย่างร้านนี้ครับ ในร้านจะมีอยู่ 49 งาน งานส่วนใหญ่จะเป็นแนวสติกเกอร์ ซึ่งมันจะไม่ใช่สติกเกอร์จริงๆครับ เป็นการขายไฟล์ให้ลูกค้าโหลดไปเพื่อพิมพ์เป็นสติกเกอร์หรือโหลดไปทำงานต่างๆ ร้านนี้ทำเงินไปแล้ว 4,900 กว่าเหรียญนะ ตีเป็นเงินไทยราวๆ 150,000 บาท ลูกค้าจะเป็นชาวต่างชาติครับ นี่คือตัวอย่างที่ใช้งานนะ ลูกค้าเอาไปปริ้นทำเป็นสติกเกอร์ทำเป็นงานสร้างสรรค์แบบนี้ นี่คือกลุ่มลูกค้าเราจริงๆครับ ที่เขาจะเอาภาพของเรานี่แหละไปใช้งานต่อ เอาไปพิมพ์บนขนม เอาไปพิมพ์บนงานประดิษฐ์ต่างๆ แบบนี้ครับ หรือจะเป็นร้านนี้ครับ จะเป็นภาพแนวที่ให้ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วก็พิมพ์ แล้วนำมาใส่กรอบ แล้วนำไปติดผนังได้ ซึ่งมีให้เลือกมากมายเลย มีสินค้าทั้งหมด 1,210 รายการ สร้างรายได้ไปแล้วกว่า 400,000 เหรียญครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 15 ล้านบาทราวๆนี้ คือสิ่งที่เราขายเราจะขายเป็นไฟล์ภาพครับ ลูกค้าเขาก็จะซื้อเอาไปปริ้นแล้วเอาไปใส่กรอบเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็เอาไปพิมพ์ แล้วก็อัดกรอบเอาไว้ครับ นี่ครับลูกค้ารีวิวนี้เขาก็จะบอกว่าเขาได้รับไฟล์แล้วนะ นี่มีกี่ไฟล์ หรือจะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ไม่ได้ซื้อภาพของเราไปปริ้นแต่ซื้อภาพของเราไปเป็นสติกเกอร์ใช้บน iPad หรือบนอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เขาออกแบบสติกเกอร์ให้เป็นเซตแบบนี้ครับ แล้วลูกค้าสามารถซื้อไปใช้บน iPad ได้ อย่างเช่นซื้อไปใช้บน GoodNotes หรือแอปต่างๆทำเป็นธีมต่างๆ แบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับที่ลูกค้าซื้อเอาไปใช้จริงๆบน iPad นะ เห็นไหมครับเขาเอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักไปใช้แบบนี้ นี่ถ้าใครทำสติกเกอร์ก็ออกแบบเป็นข้อความใช้ง่ายๆแบบนี้สำหรับคนที่จดบันทึกบน iPad ได้ หรือบางคนก็นำไปปริ้นแล้วก็ทำเป็นสติกเกอร์นำมาติดได้ ซึ่งร้านนี้มีสินค้าอยู่เพียงแค่ 53 รายการเท่านั้นเองครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวสติกเกอร์ที่ให้ลูกค้าที่ใช้ iPad หรือแอปต่างๆ โหลดไปใช้บนอุปกรณ์ ร้านนี้นะครับสร้างรายได้ไปแล้วกว่า 200,000 เหรียญหรือราวๆ 8 ล้านบาท ไอเดียถัดไปคือการออกแบบเทมเพลตครับ เอาไว้ใช้โพสต์บน Instagram Facebook หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ไว้ใช้สำหรับการตลาดครับ เขาจะออกแบบเป็นธีมนะ อย่างเช่นธีมนี้ก็จะออกเป็นแนวสีดำๆน้ำตาลน้ำตาล ลูกค้าที่ซื้อไปก็ซื้อไปใช้สำหรับธุรกิจ หรือซื้อไปใช้สำหรับเทมเพลตบนเว็บไซต์ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าซื้อไปใช้ในธุรกิจอะไร บางคนก็ทำธุรกิจเสื้อผ้าอยากจะได้โพสต์สวยๆที่คงธีมอะไรแบบนี้ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ มันมีให้เลือกเยอะมากเลย มีหลากหลายสี อยู่ที่ว่าอยากได้สีโทนไหนชอบแบบไหนมันมีให้เลือกเยอะเลยครับอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นธีมให้คนที่ทำธุรกิจ เริ่มต้นธุรกิจซื้อไปใช้ไว้โพสต์บนโซเชียลต่างๆ อย่างเช่นสินค้าชิ้นนี้ก็ซื้อไปแล้วก็สามารถใช้ได้ 3 อย่างเลย มีสินค้าทั้งหมด 559 รายการ ร้านนี้ก็สร้างรายได้ไปแล้วกว่า 200,000 เหรียญนะครับ ก็ราวๆ 8 ล้านบาท นี่ก็เป็นไอเดียบางส่วนนะครับ ที่เป็นการขายไฟล์ดิจิตอลขายภาพ เพื่อให้ลูกค้ามาซื้อแล้วนำไปใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการ หลักการจะเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่าเราออกแบบลายไว้แบบนี้นะครับ ลายสวยๆแบบนี้ ลูกค้าที่มาซื้อ พอเขาซื้อภาพของเราไป เขาจะเอาไปทำอะไรครับ เขาอาจจะภาพของเราไปพิมพ์บนสิ่งของต่างๆ เอาไปออกแบบต่อ เอาไปทำการ์ด เอาไปทำของขวัญ เอาไปทำงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งพอเราออกแบบได้หรือว่าเราสร้างภาพได้แล้ว เราก็จะมาทำตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นเป็นไอเดียครับ ว่าคุณสามารถเอาไปใส่ในเสื้อได้นะ คุณเอาไปใส่ในแก้วได้นะ หรือคุณจะเอาไปใส่ในสิ่งของต่างๆ ก็ได้หมดเลย เราขายเป็นไฟล์ให้คุณสามารถดาวน์โหลดเป็นดิจิตอลได้ พอคุณสั่งซื้อคุณก็ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลย เท่านี้นะครับก็จะเป็นการที่เราออกแบบเอาไว้ ลงขายแบบนี้แหละครับ สร้างงานแค่ครั้งเดียว มันก็จะขายให้เราได้ตลอดเลย ลูกค้ามาซื้อเราก็จะได้รับรายได้ มันก็จะกลายเป็นรายได้แบบ Passive Income มันจะขายซ้ำๆซ้ำๆได้ โดยที่เราไม่ต้องมีสต็อกสินค้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระบวนการในการทำงานนะครับ ที่คุณก็สามารถเริ่มได้โดยที่คุณไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องมีทักษะมาก่อนเลย เพราะว่ามันง่ายกว่าที่คุณคิด ในยุคนี้เป็นโอกาสที่เราสามารถเข้ามาทำภาพสวยๆแบบนี้ได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องฝึกฝนอะไรมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือไอเดียของเราครับ เราต้องหาไอเดียก่อนว่าเราจะทำภาพแบบไหน ลูกค้าถึงซื้อแล้วลูกค้าอยากได้ภาพแบบไหน หรือถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ เราก็ถาม AI ไปเราจะใช้ ChatGPT Gemini ก็ได้ว่าช่วงนี้เราจะออกแบบลายเกี่ยวกับอะไร AI ก็จะบอกว่าลองออกแบบลายเกี่ยวกับวันนี้สิ ซึ่ง AI ก็จะให้มาหลากหลายไอเดียด้วยกันเลยนะครับ เราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบแบบไหน พอเราได้ไอเดียแล้วใช่ไหมครับ ถัดไปเราก็ให้ AI ช่วยคิดพร้อมสำหรับสร้างรูปภาพครับว่าเราอยากสร้างรูปภาพลายนี้ ลายนี้เราก็ให้ AI ช่วยคิดออกมาให้เราได้ ถัดไปนะครับเราก็จะไปที่ AI สร้างรูปภาพ ซึ่งมี AI หลายตัวที่สร้างรูปภาพได้สวยๆนะครับ ก็ลองเลือกตัวที่สามารถทำออกมาได้ดี วิธีการก็จะไม่ยากเลยนะครับ เราเอาพร้อมที่เราได้จาก AI นั่นแหละครับ มาลองสร้างรูปภาพดู ว่าเราได้ลายที่เราชอบไหมต้องการไหม แล้วเราลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าลายที่เราจะออกแบบตัวเนี้ยคิดว่าลูกค้าจะซื้อไหม มันก็จะมีวิธีการวิเคราะห์อีกนะครับ เพียงแค่เรานำพร้อมมาวาง แล้วเรากด enter เห็นไหมครับ AI ก็จะเริ่มสร้างรูปภาพให้กับเรา AI ส่วนใหญ่จะใช้เวลาไม่นาน มันจะมี AI หลายตัวให้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นMidjourney Leonardo PicLumen หรือคุณจะใช้บน ChatGPT เลยก็ได้นะครับ มันมีหลายตัวให้ใช้งานง่ายๆ อยู่ที่ว่าเราชอบสไตล์ของตัวไหน ชอบลักษณะการทำงานของตัวไหน พอเราให้ AI สร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเราก็เอามาใส่ในโปรแกรมอย่าง Photoshop หรือ Canva ก็ได้นะครับนำมาตัดพื้นหลังออกแบบนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมไฟล์ครับ แล้วก็ตัดพื้นหลัง ปรับความคมชัดให้สวยงาม พร้อมที่จะเซฟไปขายครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปอัปโหลดบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่เราสามารถขายในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลได้นะครับ แพลตฟอร์มส่วนใหญ่ก็ให้กรอกรายละเอียดเหมือนๆกันนะ อย่างเช่นกรอกชื่อ กรอกปกสินค้า แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เราจะขาย ตั้งราคาขาย ใส่จำนวน แล้วก็ใส่ keyword ใส่หมวดหมู่ ก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามีทักษะในการเขียนรายละเอียดอยู่แล้ว ก็สามารถเขียนในรูปแบบของเราได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะต้องเขียนยังไง เราจะให้ AI ช่วยเราคิดก็ได้นะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้า รายละเอียดสินค้าเราก็ให้ AI ช่วยเราคิดได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ยุคนี้ง่ายมากเลยเรามี AI เหมือนเป็นเพื่อนช่วยเราทำงานเลย พอเรากดเผยแพร่เพื่อขายงาน เพียงเท่านี้เราก็นั่งรอรับรายได้แบบนี้สบายๆแล้วครับ เงินก็จะเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลา แม้เรานอนหลับมันก็จะยังขายตัวมันเองได้ นี่แหละครับคือการสร้างรายได้แบบ Passive Income ทำครั้งเดียวขายให้กับเราได้ตลอดชีวิตครับ นี่เป็นแค่บางส่วนนะครับของการอัปโหลดผลงานที่ผมนำมาให้ดูคร่าวๆให้คุณสามารถเข้าใจได้โดยง่าย มีอีกหลายแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถทำงานชิ้นเดียวนี่แหละแล้วเอาไปอัปโหลดได้ ซึ่งไม่ยากเช่นเดียวกัน เราแค่นำไฟล์ที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปอัปโหลดครับกรอกรายละเอียดแล้วก็เผยแพร่ครับ กระบวนการจะมีเท่านี้เลย คุณสามารถเรียนรู้ได้ถ้าคุณเปิดใจไม่ต้องเก่งภาษาคุณก็เรียนได้ เพราะว่ามี AI ช่วยแปลภาษามากมายเลยครับยุคนี้ ขั้นตอนก็มีไม่เยอะครับ แค่คุณรู้กระบวนการและเทคนิคสำคัญสำคัญที่คุณต้องลงมือทำให้ถูกวิธีครับ การรับเงินแต่ละแพลตฟอร์มก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย บางแพลตฟอร์มก็สามารถโอนเงินเข้ามายังไทยได้เลย บางแพลตฟอร์มก็จะมีตัวกลางในการรับเงินครับ ซึ่งมีหลายตัวด้วยกันที่สามารถรับเงินให้กับเราได้ แล้วก็โอนเข้าบัญชีของไทยเรา อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆครับ คอมพิวเตอร์หรือมือถือก็สามารถใช้ได้ สเปคก็ทั่วๆไปเลยครับที่สามารถเข้าใช้งาน แล้วมันไม่สะดุดไม่กระตุก นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ เพราะว่า AI ส่วนใหญ่เราก็เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อสร้างภาพอยู่แล้ว หรือถ้าใครจะถ่ายภาพเพื่อขาย คุณก็สามารถใช้กล้องมือถือชัดๆของคุณนี่แหละ ถ่ายแล้วก็อัปโหลดไปเป็นผลงานของคุณได้เช่นเดียวกัน หรือคุณสามารถวาดรูปด้วยตัวคุณเองก็ได้นะครับ วาดใส่กระดาษ หรือวาดใส่อะไรก็ได้ที่คุณมี เห็นไหมครับ คุณสามารถเอาอุปกรณ์ใกล้ตัวคุณมาทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์แพงๆนะครับ ช่องทางการสร้างรายได้ทุกวันนี้มีมากมายครับ อยู่ที่ว่าใครจะเริ่มต้นทำไหม แล้วทำอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ผมจึงจัดทำคอร์สพิเศษครับ ที่ผมตั้งใจทำแล้วถ่ายทอดวิชาเอาไว้ในนี้ ถ้าใครได้ลงเรียนถือว่าคุ้มมากเลยครับ แล้วยิ่งคุณเป็น100คนแรก ผมใช้โปรโมชั่นพิเศษที่คุณเป็นผู้โชคดีที่จะได้เรียนรู้คอร์สฟรีที่มีมูลค่าสูงถึง 7,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากๆเลย คุณสามารถอ่านรายละเอียดด้วยตัวคุณเองนะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง คุณจะเจอปุ่มลงทะเบียนเรียน คุณสามารถกดสั่งซื้อแล้วชำระผ่านการโอนเงิน หรือบัตรเครดิตได้ ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติครับ สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้เลย สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆครับ ทุกอย่างคุณจะต้องลงมือทำและเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้ แล้วคุณจะรู้ว่าเงินหาง่ายครับ ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยน หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการสร้างรายได้ไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ